นี่คือค้างคาวยักษ์ที่สามารถเลียนแบบเสียงของพวกเราได้ มันเป็นสัตว์ที่ดุร้ายแล้วก็ชอบสังหารผู้คน ซึ่งมันมักจะแอบอยู่ในถ้ำและใช้เสียงหลอกล่อให้ผู้คนไปหามันใกล้ๆ โดยวันนี้ผมและเพื่อนจะออกไปล่าหามัน แต่เพื่อเพิ่มความแฟร์เข้าไป พวกผมจะมีความสามารถในการขโมยความสามารถของสัตว์ที่ฆ่าได้ เพื่อดูซิว่าพวกผมเนี่ยจะสามารถฆ่าเจ้าค้างคาวยักษ์ได้หรือไม่นะ แต่ก่อนที่จะเริ่มกันอย่าลืมกดไลค์ กดกันเยอะๆล่ะ และคอมเมนต์ด้วย ผมจะสุ่มห้าคอมเมนต์ขึ้นมาในคลิปถัดไปให้ครับ เอาล่ะไปติดตามรับชมกันเลยดีกว่า
ลงมาสิลงมาสิเฮ้ย
เฮ้ย ยังไม่เปิดคลิปเลย
<laughs> ยังไม่ได้เปิดคลิปเลย
อะไรนะเปิดทำไมพี่เราไม่เคยเปิดคลิปกันแล้ว
ไปเลยพี่
อ๋อเหรอ
ลงมาลงมา
โอ้
เฮ้ยเอาเรื่อง
อ้า
อ้าวอ้าวอ้าว
ว้า
ผมเพิ่งเก็บทีหลัง
เอาล่ะตอนนี้นะครับก็อยู่กับผมนะครับพี่ก๊อตแล้วก็พี่
ว
Allen แล้วก็พี่โอมนะครับ
กับน้องพีก็อต่ซ่าแบ็กสไมล์
ว่าแต สมายแบ็คครับเอ้ยอะไรสมายแบ็คอะไร
สมายแบ็ก
<laughs> ทำไมคนจีนเขาชอบกินค้างคาวอ่ะ
แต่ว่า
มันอร่อยพี่มันแซ่บอ่ะ
จริงเหรอ
feel เหมือนกินหนูปะ
feel เหมือนกินหนูเหรอ
กินหนูทอดใช่ครับ
ใช่เหรอ ไม่หนูหนู
feel
มันน่าจะ feel คล้ายๆกัน
ยังพอว่านะแต่ค้างคาวมันแปลกๆนะ
feel เหมือนกินหนูนาเนาะ
มันก็คล้ายๆกันนั่นแหละใช่ใช่ใช่ผมว่าน่าจะ
เออ
feel good ก็วันนี้เราจะลองดู
feel good เหรอ feel good
จริงเหรอเราเราจะไปลองกินค้างคาวในถ้ำใช่ไหม
เอ้ยขอขอ torch ด้วยขอ
นี่ครับแจกจ่ายแจกจ่าย
torch ด้วย
นี่ครับ โยนไปแล้ว
ขอ torch ด้วยครับขอ torch ด้วยโอเค
โอ้สุดยอดไปเลย
ไปไปลงลงถ้ำครับลงถ้ำครับผมได้กลิ่นพี่
ได้กินอะไร
กินอะไรกินค้างคาวเหรอ
ค้างคาวกลิ่นค้างคาว
เฮ้ยไหนไหนไหน
พี่ได้กลิ่นสมุนไพรอ่ะ
มาติดมาจากตัวพี่ใช่หรือเปล่า
อ้าว
ติดมาจาก อี พี ที่แล้วใช่ไหม
มันติดมันติดมาจาก
<laughs>
อี พี เมื่อวานอ่ะ
ค้างคาวสมุนไพรก็น่าสนเหมือนกันนะ
เขาบอกว่าแบบมีแบบเหมือนมีทัวร์คนจีนทัวร์หนึ่งอ่ะเขาเข้าไปในถ้ำแล้วเขาไม่ได้ออกมาอีกเลยก็ไม่ไม่รู้ว่าแบบเขาแบบหายไปไหนอ่ะนะ
โอ้อย่าบอกนะเป็นถ้ำที่เรากำลังจะไปกันนะฮะ
เออเหมือน
เฮ้ย
เหมือนเขาแบบเป็นแบบชอบกินของแปลกอ่ะ
อะไร
ไม่เห็นแปลกเลยก็แค่ค้างคาวเองป่ะ
เออ
อ๋อแค่ค้างคาวเองป่ะ
ก็แค่ค้างคาวเอง
อืม
มันจะเป็นอะไรไปกินค้างคาวไปไม่เห็นจะเป็นอะไรเลย
โอเคโอเคโอเค
ผมว่าเราต้องลองดู
ระบาดทั้งโลก
ใช่งั้นเราก็ต้องเตรียมของลงถ้ำกันใช่ไหม
โอเคน้องพีไปหาของมาเดี๋ยวพี่จะเตรียมหน้าถ้ำให้เอง
ใช่แล้ว ใช่น้องพีไปหาของเลยเดี๋ยวพี่จะเอ่อนั่งรอ
โอ้ยโอ้ยคนละทีไหมล่ะเนี่ยฮะ
<laughs> เออ
ป่าไม่มีอะไร
มันคือหน้าที่ของคนเป็นน้องไงต้องทำทุกอย่างเพื่อรุ่น
ใช่แล้ว
โอ้โห
พี่ เพื่อรุ่นใหญ่
<laughs> ทำเพื่อรุ่นใหญ่รุ่นน้อง
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไร
เฮ้ยเฮ้ยพี่โอมพี่โอมพี่โอม
อะไร อะไร
ขึ้นมาขึ้นมา
อะไร
อะไรอ่ะ
ไม่มีอะไรเขาเรียกว่า
เฮ้ยโคตรน่ากลัวเลย
โอ
เขาเรียกว่าแผนหลอก้ คนขึ้นถ้ำ
แผนหลอกคนแก่อย่างนั้นเหรอ
ใช่แผนหลอกคนแก่
บ้าเอ้ยไม่นะ
<laughs>
เราหัวอ่อนเกินไปเอามาเยอะเลย
จริงแล้วคลิปนี้จุดประสงค์นะครับคือการมาเช็คว่าใครอาวุโสที่สุดในกลุ่มนะครับ
โอ้โอ้แบบนี้รู้สึกกระทบยังไงไม่รู้อ่ะรู้สึกกระทบกระทบ
หวังว่าเราจะไม่มีเฮ้ย
อะไร
อะไรแปะหน้าผมอะเขียวๆเหลืองๆเหมือน
โอ้ย
ใบใบใบพี่รันหรือเปล่า
ขี้มูก
โอ้ยอะไรในป่า
ใช่ป่ะใช่ป่ะ
นั่นนั่นนั่นน่ะ
อะไรหลอกได้ลงคอ
นั่นน่ะน้องพี
นั่นน่ะนั่นน่ะ
หลอกได้ลงคอไหนไม่เห็นมีอะไรเลย
นั่นไงไม่เห็นเหรอ
ของจริงของจริง
ไม่มีไม่มีไหนพี่
ไม่เห็นเหรอไม่เห็นเหรอ
โอ๊ยโอ๊ยอย่าตีอย่าตีอย่าตีไหนมีอะไร
เฮ้ย ของจริง
ไหน
ไหนวะ
ไหนทาราเล่ทาราล่าเหรอ
มาหาปลาก่อนมาหาปลาก่อน เอ้ยมาหาปลาก่อนมาหาปลาก่อน
ทาราเล่ทาราลา
ไหนไม่มีหรอก
อะไรพี่ผม
อะไร
ใครทุบหญ้าข้างหลังพี่อ่ะ
เฮ้ยใครใครใครปักไฟวะ
ไม่มีพี่ ผมนี่แหละโอ้
มี
โอ้พระเจ้าเจ้า
เฮ้ยใครทุบไฟอ่ะ
คิดมากคิดเยอะเอองั้นพี่หาหมูไปผมจะหาปลา
ไหน งั้นผม
โอ้
เฮ้ยทำไม unlock pick identity วะฮะ
ผมเห็นอะไรแปลกๆจริงๆนะ
เฮ้ย
มันแปลกอะไรไม่เห็นมีอะไรแปลกเลย
เฮ้ย เฮ้ย
อะไรอะไรอะไร
ชิบหาย
แปลงร่างเป็นหมูได้
ชิบหายพี่เป็นหมู
พี่
ฮะ
เฮ้ยพี่เป็นหมูพี่เป็นหมู
เฮ้ยหมู หมูหมู
พี่เป็นหมูเฮ้ยเฮ้ยจะฆ่าทำไมเฮ้ยชิบหายแล้ว
เฮ้ยอย่าหนี
ชิบหายแล้วชิบหายแล้วโอ้พระเจ้าช่วยโอ้พระเจ้าช่วยโอ
หมูนานแล้วฆ่ามัน ฆ่ามัน ง่ายเอ้า
้ช่วย
พี่กดไงอ่ะ
พี่ไม่รู้พี่
มันกดไงอ่ะ
พี่กดเลขห้าน่ะ
ไอผมแปลงร่างได้แปลงร่างได้
ไหนไหนไหน
ไหน
แล้วแล้วแล้วมันแปลงกลับยังไงอ่ะ
ฮะ
แปลงก่อนสิ
ไม่เอาเดี๋ยวมีคนตีผมไปไปไปเถอะ
เฮ้ยตรงนั้นพี่เห็นไฟวะ Monster Hunter
พี่แปลงร่างได้ ผมแปลงร่างเป็นซอมบี้ได้
โอ้แล้วเราจะได้ buff อะไรอ่ะ
อ๋อเราต้องฆ่าเฮ้ยอะไรวะเนี่ย
โอ้โอ้ดูพี่ดิดูพี่ดิ
จริงด้วยข้างหน้ามันมีเหมือนอะไรสักอย่างหนึ่งฮะอะไร
เอ้ยมันจะมันจะฆ่าพี่ไหมวะ เอ้ยมันทรยศว่ะมันทรยศมันทรยศ
อ๋อ อะไรวะเนี่ยอาหาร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 
ไม่รู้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 
อย่าบอกนะว่าเรากินค้างคาวไปแล้วเราจะเป็นอย่างนี้
โอ้พระเจ้าช่วยกลับมาเป็นคนธรรมดาแล้
อ๋อ นี่ไงเราเรากินหมูแล้วก็กลายเป็นหมูไง
ว โอ้ดูพี่ดิดูพี่ดิโอ้
เฮ้ย unlock แซลมอนวะโอ้ยมีเลือดแค่สองเองพี่รัน้
โอ
พี่รันเรามีเลือดแค่สองเองพี่
โอ้แบบนี้มันแย่มากแย่มาก
พี่เห็นหรือเปล่า
รอผมก่อน
ผมเป็นปลา
รอผมก่อนผมมาแล้ว
โอ้ช่วยด้วยช่วยด้วย
ขึ้นบกได้เหรอพี่ขึ้นบกได้เหรอมันขึ้นไม่ได้นี่
โอ้
ขึ้นบกได้สิโอ้พระเจ้า
โอ้
โดนแน่โดนแน่เลือดมีสองหลอดโดนแน่
โอ้พระเจ้า
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้แก
ว่ายน้ำสู้ไป
โอ้ยอย่าบอกนะว่าถ้าเราเป็น
ไอ้แพะ
creeper ล่ะ
โอ้โอ้โอ้ โอ้วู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 
โอ้ยพี่รัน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 ช่วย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 ทีช่วยที
อะไร อะไร ไม่ มันเยอะเกิน พี่ไม่ไหวสกิดดอนข้ามาช่วยแกแล้ว
ช่วยด้วยแมงมุม
โอ้
ช่วยหมูด้วย
โอ้สกิดดอน
ว่านั่น creeper มาข้างหลัง
ข้ามาช่วยแล้ว
ผมเกยตื้นตายผมเป็นปลาเกยตื้นตาย
โอ
โอ้ขอบ้ใจมากเลย
โอ้โอ้สกิดดอนข้าสามารถปีนขึ้นบนนี้ได้ด้วย
เจ้าแมงมุม เอ้ยเชี่ย
โอ้
นี่มันการแปลงร่าง
โอ้เฮ้ยเฮ้ย
ขั้นเทพ
โอ้พระเจ้า
อะไร
โอ้พี่เห็นโลมา
โอ้ พี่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 
เอ้ยเอ้ยโอ้พระเจ้าช่วยพี่เป็นโลมาดูดิ
โอ้ยใครเป็นอะไรวะเนี่ย
เอ้ย พี่เป็นโลมา พี่เป็นโลมา
โอ้ อะไรเนี่ยฮะรันข้างล่างที่ทำมันเนี่ย
โอ้ ฮะ
ลองเช็คหน่อยดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เองนั่นแหละโดดลงไปเช็คดู
นี่ใครเนี่ย
ชิบหายแล้ว
พี่โอวะ โอ้ย
พี่ขอโทษ พี่เอง
มันกดยังไงอ่ะมันกดยังไงอ่ะ
ไม่รู้มันกดใช้ความสามารถ ไอ้ creeper
เออ
มันกดไงอ่ะ
เออน้องพี
กด่ กดหาปุ่มหาปุ่มอย่า
เออ
ไม่เห็นได้เลยกดอะไรปุ่มอะไรไม่เห็นได้เลย
เอ้ย
อ่า
เอ้ยชิบหายเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้
เดี๋ยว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 
พระเจ้าช่วยพระเจ้าช่วยมันมาแล้ว
มันมาแล้วมันมาแล้ว
โอ้
ไม่นะพี่รัน้
โอ
จะแย่งผลงานอย่างนั้นเหรอ
เอ้ยน้องพี่อย่าไปแย่งผลงานพี่สิ
เฮ้ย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 ออกไปน้องพีออกไป
อ้า
ราชช็อต
โอ
มาแล้ว
้พระเจ้าช่วย
ไปแล้ว
เป็นไงลองลองลองใช้ดู
ลงน้ำสิลงน้ำสิเอ้ยเอ้ย
เฮ้ย
ทำได้ว่ะเฮ้ย
โอ
ไอ้ผม้ชอบได้
เดี๋ยวมันเจ๋งเหลือ
เฮ้ย
โอ
เกินอะไรวะเนี่ยนี่มันอะไรกัน
้
นี่แหละอย่าลืมที่จะแปลงร่างเป็นปลาอ้อ
น่ะ
โอ้
อ้อ
โอ้โอ
อ้อ อ้อโอ้
้
โอ
โอ้โอ้
้
นี่มันมอดเบนเทนหรือเปล่า
เอ้ยเอ้ยเอ้ยตกใจหมด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 
นึกว่าใครปลอมตัวซะอีก เฮ้ย
หลอนกันเอง ไม่ใช่แล้วมันต้องไม่ใช่แบบนี้
อยากได้แมงมุมอยากได้แมงมุมไปละ
มุมด้วย น้องพีระวัง creeper ข้างหลัง
เราพี่ระวัง
มันอันนี้มัน creeper พี่รันนี่หว่า
น้องพี
โอ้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 ระวัง ระวังโอ้โอ้
โคตรน่ากลัว้
โอ นี่ระวังข่าวอ้าวชิบหายแล้ว
ระเบิดกันเอง
อ๋อ
โอ้ยอ่ะ มันแรงเกินไป
เฮ้ยทำไมเนื้อหายวะ
ไม่ได้
ให้ดูดิดูอาหารที่มันพุ่งออกมาดิ
ไปไม่ได้
งั้นไปดูฝั่งนู้นกันไหม
ไป โอ
อุ้ย
้
creeper ว่ายน้ำเร็วจัง
จริง
คิดไปเองหรือเปล่าโอ้ย อะไรอะ
อะไรอะไร
เฮ้ย
อะไร
อะไร
ฮะ เดี๋ยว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 
อะไร
อะไร
เสียงอะไร ใครพูดวะได้ยินไหม
ใครพูดอะไร
ไม่มี
ไม่ไม่เห็นเหมือนกันเหรอค้างคาวอ่ะ
ไม่เห็น
เฮ้ยไม่รู้มากินผมแล้วก็ฮ่าฮ่าก็ชอบเคยสวัสดีสมาย
อะไร
พูดอะไรไม่รู้
แสดงว่าพี่อยู่คนเดียวเว้ย
ไม่รู้
โอ
หลอนหรือเปล่าสกิบิดอนหลอนหรือเปล่าสกิบิดอนหลอนหรือเปล่า
้ไม่พี่โอพี่หลอน
ไม่ได้หลอนมันมีจริง
ไม่มีเสียงอะไรเลยไม่เห็นมีเสียงอะไรเลย
ผมโดนแล้วไวรัสนั้นโคโรนาโด
โอ้ ไวรัสโคดาโมะอย่างนั้นเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันมีจริงๆนะมันมีจริงๆ
โอมพี่ ใจพี่มัน ไปหมดแล้ว
ทำไม
มันไม่มีอะไรทั้งนั้นสกิบิดอนแกนั้นหลอนไป
เออ
Enderman ใจใหญ่
เอง
บางทีเป็น creeper เหรอ
วัววัววัว
เอาเอาอะไรอะไรเอาเอาเอา
เอาขึ้น
อ้า
เอาผมขึ้น
ว
ลงไป
ว่าผมจะตาย
สกิบิดอนติดไ
เก็บไป
อ่
ฟ
โอ้ไม
า
สกิ่บิดอนเป็นซอมบี้เขาไม่ให้โดนแดด
ผมลืมไป ฆ่ามัน
พี่โอมวัว
ระเบิดมัน
ระเบิดมันพี่ระเบิดมัน
ได้เลย
โอ้พระเจ้าช่วย Skibidi อ่ะ
เอา เอา ทำไมวัวเป็นอย่างนี้
โอ้ Skibidi โอ้
โอ้โหเลยตั้งใจผมนึก
โอ้
อยากเจอ
ย
ว่าเป็นวัวจริงๆ
วัว
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเป็นหมา
ผมเป็นหมา
<laughs> อยากเป็นหมาเหรอเอ้ยน้องพี่เป็นหมาเหรอ
โอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
อะไรอะอะไรดูแล
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ดูหมากัด หยุดก่อน
เฮ้ยเฮ้ย
หยุดก่อน
โอ้พระเจ้าช่วย
หยุดบ้า
โอ
เออ
ก่อนหมาขี่ข้างล่างลงไปเลย
้
มันจะเจอเหรอเราต้องการถ้ำต้องการถ้ำใหญ่ๆอ่ะโอ้ยโทษโทษโทษ
เอาไหม โอ้ยอ๋อแล้วเราขุดลงไปเลยเมื่อไหร่ขุดข้างล่างลงไปเลย
อะไรอ่ะ
เฮ้ย
พูดแล้วเราขุดลงไปเลยขุดข้างล่างไปอีก
Skibidi เองพูดอะไรของเองเนี่ย
ฝั่งนู้นฝั่งนู้นผมไม่ได้พูดฝั่งนู้นนั่นน่ะเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยว้าว มีแค่เสียง แหว แหว
อะไรอ่ะ
ได้ยินปะ
ไม่รู้ไม่รู้มันอยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
แววแววแววอย่างเงี้ย
พี่รัน
ฮะ
เช็คดิพี่ ขอให้โชคดี
มันเป็นไงพี่
อะไรวะ
เออพี่ไม่เห็นอ่ะโอ้พระเจ้าช่วยโอ้ต้องการเนื้อโอ้
มันพูดว่าอะไรเมื่อกี้
เอ้ยถ้าเรามีถ้าเราโอ้มันก็เป็นไปไม่ได้แล้วถ้าเราเจอวัว
ฮะ
วัวเห็ด
ไม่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 ใช่ผมหรอก
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
พี่รัน
ฮะ
เห็นปะ
เห็นอะไร
ข้างคาว มันมีมันมีเสียงพี่โอมอยู่ข้างบนนะเมื่อกี้เฮ้ยเราเราขอลองฟังหน่อยย่องย่องไว้ซ้ายซ้ายซ้ายหันซ้ายไป เฮ้ย ใครอยากลองระเบิด creeper ผู้อาวุโสไงล่ะ
ทำไมข้างคาวมันดังอย่างนั้นอ่ะ อะไร มันพูดว่าอะไร
มันอยู่ข้างบน
ใคร
มากมันเป็นเสียงแบบว่า
ใครอยากลองระเบิด creeper ผู้อาวุโสบ้างล่ะ
เนี่ยลองลองฟังมันลองฟังลองลองฟังมันลองฟังมัน
Skibidi พูดอยู่เหรอ
เตรียมเตรียมอุ่นละ
ฮะ
Skibidi พูดอยู่เหรอ
ไอ้
ใครพูดอ่ะใครพูดอะไรอ่ะ
ผมไม่ได้พูด
ไม่มีนะ
เฮ้ยถ้าเรากลายเป็นร่างเป็นมันได้ล่ะ
เฮ้ย
โอ้มันจะโคตรเจ๋งเลยแหละอืม
จริง
โอ้ โอ้
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอขึ้นขึ้นไประเบิดมันเออนะทุกคนผมจะระเบิดนะ
โอ้ โอ้ มันทะลุมันทะลุมันทะลุเฮ้ยมันทะลุมันทะลุ
เอาอีกเอาอีก ตายแล้วตายแล้ว เป็นไง
เป็นไงเป็นไง
เอาวะเนี่ยฮะ
เฮ้ย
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 เฮ้ยพี่ลงอะไรมาเนี่ยเฮ้ย
ข้างหลังข้างหลัง
เฮ้ย
นึกว่าข้าวพี่ก๊อต
อันไหนของอันไหนของจริงอันไหนของปลอมอะ
นั่นน่ะนั่นน่ะข้างหลังน่ะ ข้างหลังน่ะข้าง เออไหนของจริงไหนของปลอมบ้าง
เฮ้ยเฮ้ยอ้าวช่วยด้วย
โอ้ยตายแล้วโอ้วัววัววัว
เฮ้ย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 
อันนี้ใครวะ
เอาเอา
เฮ้ยอะไรนั่นเป็นใครอะ
เอาอ๋อนี่นี่นี่เอง
โอ้โห
นั่นน่ะ Skibidi หัวเราะอยู่อะ
ผมได้ยินเสียงตัวเองอะพี่
อะไรผมอยู่นี่
นั่นน่ะ Skibidi หัวเราะอยู่ในป่าล่ะ
วัววัววัวพูดว่าอะไรเมื่อกี้
ผมได้ยินเสียงตัวเองอะ เฮ้ย
เนี่ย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 
เสียงพี่โอมจริงด้วย
เอาดิมามาฆ่ามัน
เฮ้ย พี่โอมพี่โอมรอให้หน่อยพี่ผมจะระเบิดมัน
พี่ไม่รู้
พี่ไม่รู้อะไรพี่รันพูดอะไรพี่ไม่รู้อะไร
พี่ไม่รู้
ฮัลโหล
พี่ขำอะไรมา ผมหนักเกรงเร็วๆสิ
เร็วๆสิ
เอ้ย
ไปครับพญานาคห้าชั่วโมงสามร้อยวัน
เร็วๆสิ โอ้ยโอ้ยพี่รันโอ้ย
เออ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
เองก็แหละโดดลงไปเช็คดู
เอา อะไรเนี่ย
พี่รัน
เอ้
พี่รัน
ยเฮ้ยชิบหายเอ้
เอ้ยเอ้ย้
ยโอ
อะไรเนี่ย
เสียงเปล่าปะเนี่ย
มันพูดใช่ไหมชิบหายแล้วเมื่อกี้
เอ้ยมันมันพูดอ่ะมันพูด
มันพูดมันพูด
เหมือนเหมือนมันรู้ว่ามันโดนตีอะ
โอ้ยหิวข้าวโอ้ลงข้ามก่อน
โอ้ดูพี่ดิ
เหมือนมันรู้ว่ามันโดนตี
โถ่เอ้
โอ
ย้
พี่ได้พลังแล้ว
ว้าวพี่ก็ได้มาเหมือนกัน
ผมอุตส่าห์ระเบิดมันตั้งนานโอ้
กันกัน
ทำอย่างนี้ได้ยังไง
ว้าวว้าว
ว้าวว้าว
ลงไม่ได้เราลงไม่ได้
น้องเพ อาหาร
ผมมีวิธีพี่
พี่ให้ขึ้นยังไง
เราก็แค่สร้างตัวปลอม มาอีกหนึ่งตัวตรงนั้นเราก็ปรับเป็น game mode น้องพีขึ้นมาก็จะงงว่าใครเป็นใคร
โอเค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 
อะไรนะนั่นข้างล่าง
เออ
เป็นไงลองลองลองใช้ดู
ทำมันเนี่ย ลองเช็คกันดิเฮ้ย
โอ้ โอ้โอ้
รับได้ว่ะเฮ้ย นี่มันเจ๋งเหลือเกินอะไรวะเนี่ยนี่มันอะไรกันน่ะ
เฮ้ยเสียงอะไรกันวะ แค่ข้าวเองป่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ขึ้นไประเบิดมัน
เฮ้ยเสียงอะไรวะเฮ้ยขอช่วยโอเค
เห็นปะ
มันมีคนปรับ game mode แน่เลยนี่วันที่
เห็นหมูจะวิ่งเร็วอยู่นะ
เท่าไหร่อ่ะวันที่หนึ่ง
ปะ
เอ่อทำแบบ
ไอ้ต้องมีกินแตงโมเปล่าพี่มีแตงโมอยู่นะ
เอ๊ะ หมาย หมาย ว่าไงกัน
กินอะไรก็ได้สิ
ไม่เกี่ยวอะไร
เอ้ยพี่โอมน่ะ
แตงโม
ลั่น
เอา
อะไรจริงวะ โอ้ฟาก
เป็นเลือดผมอยากแปลงร่างเป็นหมูด้วยน้องพีไปไหน
เลยอ่ะอะไร ไหนตัวจริงวะฮัลโหลนี่ไงนี่ไงตัวจริงน่ะ
โอเค
แค่เสียง
โอเค
มันเป็นเสียงผมอะบอกว่าเรา
หยุดหยุดหยุด
ไปโหลดคลิปจากในเว็บไซต์ได้เลยครับลองลองฟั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 งเว้ย
เออ
มันลากเป็นวันได้นะพี่โอมพี่รอแล้ว
โอ้ไม่
ไม่เป็นเสียงอะไรเลยเป็นเสียงอะไรเลย
นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เนี่ย
ต้องหาทำก่อน
อ๋อ
พี่ฆ่าวันทีนี้
ต้องมัน ทำไมเป็นใครวะเนี่ยฟังไม่รู้เรื่อง
ใครเป็นใครวะเนี่ย
ไม่รู้เรื่อง
ฆ่าวัน
แล้ว
ฆ่าวันที พี่รัน ฆ่าวันที
เราไม่เลือกแค่สองเอง
มาแล้วมาแล้วโอ้ย
เออ
เอาเอาเอา
โอ้
โ
มีเสียงอะไรวะ
ว้วว้าว
มันแบบใครมันปรับ
อาจจะยังนะ
มันก็พูดภาษาเรา
มันมีคนปรับ game mode แน่เลย
ไม่ได้
ไงเสียงมันมินเนี่ยนอ่ะ
เฮ้ย
คลิปป้าย
สรุปพี่คือคนไหนกันแน่วะ
รันจะได้
โอ้ย
อ๋อ
ของ
อะไร creeper เรืองแสง
งานนี้ก็
เอ้
ไม่มีอะไร
ย
ชีบิดอน
What the fuck
โถ่เอ้ย
เข้าไปลงถ้ำได้แล้วตอนนี้เพราะเราไม่ต้องกลัวแล้ว
อ้าวสวัสดีทุกคน
แต่
โอ้นี่มันนี่มันอะไรกันเนี่ย
อะไร
ฮะ
อ้าว
เฮ้ย เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
เอามาจากไหน
ไม่รู้ โอ้โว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 ้
เฮ้ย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 
เดี๋ยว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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้
เอามาได้ไงวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ใช่ละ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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ โอ้โอ้
พีเราจบคลิปแล้วเหรอ
โอ้ น้องพี่น้องพี่บินได้
มันจบตั้งแต่พี่เสกมันมาแล้ว
โอ้
ไม่ไหวแล้ว
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยว
ยโอ้ยโอ้
ทุกคนพี่พอยอมพี่ยอมแล้ว
ยโอ้ย โอ้
พี่ยอมแล้วเร็ว
โอ
เฮ้ย
้โอ้ย
pro player เหรอ pro player เหรอ pro player เหรอ
เฮ้ย ว่าแปลกๆแล้ว ว่าแปลกๆแล้ว ไอ้แฟนทอมพวกนี้มันแปลกๆแล้วมันไม่ใช่มันไม่ใช่ ออกไป แฟนทอมผีบ้า เนี่ย มันไม่มีเว้ยแฟนทอมน่ะ แฟนทอม game mode ตีไม่ได้พอแล้ว เชิญก่อน กัดซอมบี้นู่นอย่ากัดผม
พวกเจ้าอยากเจอถ้ำใช่ไหม
เออ อยากเจอถ้ำ
โอ้ยข้างหลังข้างหลังเจ้ามีอะไรเนี่ยเต็มเลยนะเห็นไหม
โอ
เออ้ เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวข้าจัดการให้ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง
เออท่าน villager ช่วยข้าด้วย
ได้เลยได้เลยเดี๋ยวข้าจัดการให้
ท่าน villager อะไรในมือท่าน
ไหน เฮ้ยแม่มด
ท่าน villager ท่าน villager
มดแม่งแล้วเป็นแม่มด
ท่าน villager
แม่มดนั้นช่วยเราอยู่
พวกเจ้าข้ามันซามันอ่อนแอลงแล้ว
อะไรแล้ว
ใช่ข้ามันซาข้ามันซา
โอ้ท่าน villager ข้าตีไม่ได้
โอ
เอาละครั้บในสุดเราก็เจอถ้ำสักทีโอ้โห
ใช่ครับผมใช่ครับ
ในที่สุดเราก็มีคนนำทางแล้ว
มาผม
เนี่ย
trader
เป็นผมเป็น trader ผู้นำทางเองข้างล่างมันเป็นน้ำป่ะเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่เอ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยโยมผมเป็นน้ำไหมเนี่ย
เฮ้ย
ในในฐานะที่ผมเป็น trader
ยา โอ้ยโอ้ยชาวบ้านเหรอ
เปลี่ยนข้างหลังวะ
ไหนอะ
ดูดิ
โอ้พระเจ้าเทรนเนอร์
เอาอาหารไปซะ
พระเจ้า พระเจ้า โคตรแย่
ดูดูไว้ดูไว้ดูไว้ฮึบ
เย
นี่ไง้ล่ะเป็นไงล่ะ
เดนเนลจี trader โอ้ยโอ้ยชุดชาวบ้านตีพี่ช่วยด้วย
โอ้ โอ้
ชาวบ้านเหรอ
เฮ้ย
เจอแล้วพี่ผมเจอแล้ว
โอเค
เฮ้ยพี่ก็เจอแล้วไปหนึ่งพี่ขอ
เฮ้ยเฮ้ยดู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 
ไหน
อาหารก่อน
โอ้ดูโอ้ trader
โอ้
trader โคตรโหดเลย trader trader โหดจังวะ
ทำไม trader เป็นอย่างนั้นน่ะ
trader โหดจังเลยอะ trader ลงถ้ำไปแล้วโคตรโหดเลย
โอ้ trader level ร้อย้
โอ นี่แหละวะโอ้
เอานะ
trainer level max
มันเป็นมันเป็นถ้ำน้ำอีกแล้ว
นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ตามมาโอ้ยเลิกเป็น trader สักที ขุดเหล็กด้วยสิทำเกาะเราจะมาฆ่ามันไม่ใช่เหรอเราจะมาล่า
โอ้
โชคดีพี่
โอ้ ว้าวว้าวชาวบ้านไปอยู่อะไรข้างล่างเนี่ย โอ้พระเจ้าช่วย
ไม่ไปข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
เฮ้ยเอ้ยเพชรเพชรเราเจอแล้วเราจบคลิปได้แล้ว
เอ้
เอ้
ย
ย
เอ้ย
โอ้เราจะขุดยังไงเนี่ย
เราจบคลิปได้แล้วในที่สุดอ๋อพี่ลานในที่สุดเราก็เจอเพชรแล้วพี่เออ
ไม่เป็นไรน้องพี่ตอนนี้พี่เจอเหล็กพี่กำลังเผาทุกอย่าง
เอาไปเอาไปเอาเข้าไปเอาเข้าไป
อ๋อนี่เอาไปเลยวู้
โอ้ยพี่พี่ลานพี่ลานพี่ลานนี่พี่
โอ้ โอ้
อะไร เฮ้ยเฮ้ย เออ
อะไรอะ
เสียงอะไรวะเสียงอะไรวะ
อะไรอะ
โอ้ย เสียงมินเนี่ยนเหรอพี่
อะไรเป็นอะไรกัน
<laughs> เป็นอะไรกันล่ะเป็นอะไรอะเป็นอะไรอะ
เป็นอะไร
มันมันเสียงแบบ
เอาเหล็กไปก่อนแล้วกัน
นี่ไง ที่ขุดเหล็กได้แล้วพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ ขุดเลยแล้วทำเลยขุดเลย
โคตรโคตรโคตรจะได้กลับบ้านสักทีชาวบ้านนอนกลับบ้านแล้ว
โอเคโอเค ที่คุณเหล็ก
เอาผมไม่ต้องการผมไม่ต้องการเหล็กเอาไปเถอะผมต้องการแค่ emerald
เฮ้ย
โอ้
เสียงอะไร
เดี๋ยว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 
เดี๋ยว
ว่าน้อง
เดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยพี่ไม่ได้พูดนะเว้ยพี่ไม่ได้พูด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 
มันมีตัวหนึ่งมันมีตัวหนึ่งมันมีตัวหนึ่ง
ไม่พี่ไม่ได้พูด
เฮ้ยมันมา
เฮ้ย
เอาชาวบ้าน
พี่ไม่พี่ไม่ได้พูด
มันมาแล้วพี่
พี่ไม่ได้พู
ช่วยด้วย
ด
เดี๋ยวเราต้องช่วยน้องพี่
โอเค เดี๋ยวพี่จะอ้อมไปแล้วกัน
ไม่ต้องช่วยผมปิดคลิปแล้ว
โอเค เอาเหรอ
โอ้เฮ้ยมันทำอะไรน้องพี่อะมันทำอะไรศพน้องพี่อะ เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ยมันยิงอะไรสิพี่อะ
<laughs> ยิงจิ้วเหรอ
เออเนี่ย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  โอ้ นี่แหละ Clip of the Year โอ้ โอ้
คลิป of the year
Of the year Clip of the year
โอ้โหเนี่ย
เอ อ
นี่มันรายการผมบอกแล้ว
เออ
มันเล่น
เฮ้ย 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 เฮ้ยเฮ้ยทำไมมันไล่มันไล่พี่อะ
อลันเกอลันเกอลันเก
ผมไม่รู้
เฮ้ย what the fuck
อลันเก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันอะไรเนี่ยอะไรเกย์อะไรวะ What the fuck?
อลันเก
Oh.
อลันเก
<laughs> What? What? Oh, Skidon.
พี่รันเลิกเกมพี่ดิพี่พี่รันเลิกเกมพี่พี่
เออโอ้โอ้โอ้สกิดอนสกิดอนระวัง ระวังสกิดอน
พี่ก๊อตหยุดว่าสักทีเธอะ
อะไรมันบอกว่าสมอสเลนไปพีกอดอ่ะไอ้นี่มันพีกอดไอ้นี่มันพีกอด
ไม่เชื่ออ้า
บอมันเป็นพีกอด
เป็นบ้าแล้วฆ่ามัน
มันคือพีกอ
ฆ่ามันซะ
ดมันคือพีกอด
ฆ่าพี่ก๊อตซะ
โอ้พระเจ้าช่วย โอ้พี่เกอ
หนีไม่ได้แล้วอลันเกอลันเก
โอ้
พี่
สกิปไม่ได้นี่เป็นอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย ตามมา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 นี่แหละ อะไรเฮ้ยตายนะ ไม่ใช่ไม่ใช่ตามมาก่อนเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว ตายตายซะ
เออ
นี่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  อันนี้อะไรกันเนี่ยเตรียมอาหารก่อนสเต็ก
สเต็กอะไร
เฮ้ยเลิกพูดดี
เดี๋ยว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 
เอาเมื่อกี้เมื่อกี้ใครพูดวะ
พี่รัน ผมว่าแปลกๆนะ
เสียงโคตรเหมือนเลยอ่ะ
หนีไม่ได้แล้วอลันเกอลันเก
เอ้ยเอ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย
อะไร โดนผีค้างคาวด่าอะไรยิงจิ้วเหรอ
โอ้
อ่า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 เดี๋ยวเดี๋ยวชาวบ้าน เอาเหล็กไปสร้าง iron golem ไง มันทำโคตรเหมือนอ่ะ มันอัดเสียงเราเหรอ
ใช่พี่มันมัน record ได้ยินเสียงเรา
น้องพี่ทำเสียงแปลกๆมันแกล้งพี่ได้ยินนะเว้ย
เนี่ย มันอัด
อลันเกอลันเก เฮ้ยโยมผมเป็นน้ำไหมเนี่ยใน
เฮ้ยนี่ตัวจริง ตัวจริงพูด
ในฐานะที่ผมเป็น trader ผมจะไปพิสูจน์
เดี๋ยวพี่จะอ้อมไปแล้วกัน
เฮ้ยเฮ้ยแล้วมันตรงกันได้ไงวะ
อ้อไปไหน
ข้างหน้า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 
โอ้ Enderman เต็มภูเขา
เฮ้ยอันนี้ตัวจริงตัวจริงพูดอันนี้ตัวจริงพูด
ไม่มีพี่คิดเองเปล่า
โอ้ย
เดี๋ยว
ไงฝั่งนี้ไง
ไหนกาเดียน
มันคือ
ตามอะไรเฮ้ยตายซะ ไม่ไม่เราอะไรตายตายซะ พี่รันเลิกเกมพี่ดิพี่พี่รันเลิกเกมพี่พี่
โอเค แต่เราทำ เราทำคึกที่แบบเผาเหล็กรอไว้
What the fuck?
อ่า เขาด่าเกม ปากถ้ำอยู่นี่อยู่นี่ขึ้นมา
เฮ้ยเฮ้ย
อย่าเลย
ไหวไหวไหวพี่ไหว
อย่าทำร้ายฉัน เฮ้ยเฮ้ยเพชรเพชรเราเจอแล้วเราจบคลิปได้แล้ว
<laughs>